เรื่องเล่าสยองขวัญอพาร์ตเมนต์สุดหลอนขนหัวลุกได้เลย นี่คือตัวอย่างสคริปต์เรื่องเล่าสยองขวัญความยาวประมาณ 4 นาทีในธีมอพาร์ตเมนต์สุดหลอนที่จะทำให้ขนหัวลุกแน่นอน เปิดด้วยเสียงลมหรือเสียงเอฟเฟกต์หลอนเบาๆ สวัสดีครับ ค่ะ วันนี้คุณกล้าฟังจนจบไหม เพราะนี่คือ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์หลอนกลางกรุงเทพมหานคร เสียงประตูเปิด เสียงฝีเท้า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ พิมพ์ นักศึกษามหาวิทยาลัยปี 3 ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใกล้มหาลัย เพราะอยากประหยัดเวลาเดินทาง วันแรกที่เข้าอยู่ทุกอย่างดูปกติดี ห้องสะอาดโล่งโปร่ง แต่อย่างเดียวที่แปลกคือ กระจกเก่าๆบานหนึ่งที่ติดแน่นอยู่บนผนังปลายเตียง มันเก่าจนมีคราบดำๆอยู่เต็ม แต่เจ้าของห้องบอกว่าห้ามถอดออก เพราะเป็นของเจ้าของเดิม คืนแรกพิมพ์นอนไม่ค่อยหลับ เธอรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองตลอดเวลา และตอนตี 3เธอได้ยินเสียง ก๊อก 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 เหมือนมีคนเคาะกระจกเบาๆ ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงลม แต่พอมองไปที่กระจกเธอเห็นเงาผู้หญิงผมยาวกำลังยืนอยู่ข้างเตียง เธอตกใจเปิดไฟทันที แต่กลับไม่พบอะไร กระจกกลับมืดทึบเหมือนเดิม แต่ทุกคืน เวลาเดิม เสียงเดิม เงาเดิมจนคืนหนึ่ง เธอตัดสินใจเอาผ้าปิดกระจกไว้คืนนั้นเงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เช้าวันรุ่งขึ้นเธอพบว่า ผ้าที่ปิดไว้ถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆวางอยู่บนเตียงเธอเอง จากนั้นเธอเริ่มฝันร้ายซ้ำๆ เห็นผู้หญิงผมยาวที่มักมายืนอยู่ตรงปลายเตียง พึมพำว่า ออกไป ออกไปจากห้องของฉัน พิมพ์เริ่มทนไม่ไหว จึงตัดสินใจไปถามเจ้าของหอว่าเคยมีอะไรเกิดขึ้นในห้องนี้หรือเปล่า และคำตอบที่เธอได้ก็คือ เจ้าของห้องเดิมเป็นผู้หญิงที่ฆ่าตัวตายตรงหน้ากระจกบานนั้น เพราะจับได้ว่าแฟนนอกใจ และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครอยู่ห้องนั้นได้นานเกิน 3 คืนเลย พิมพ์ย้ายออกทันทีในวันนั้น แต่มีเสียงสุดท้ายจากเจ้าของหอที่เธอจำไม่ลืม นับว่าคุณโชคดีนะ ที่เธอยังไม่พาไปอยู่ด้วย เสียงปิดประตู เสียงลมพัดวูบ คุณล่ะ กล้าส่องกระจกในห้องตอนกลางคืนหรือเปล่า
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her.